แบบนี้ก็มีด้วยทุกคนน้ำเฉาก๊วยตัวใหม่ในเซเว่นหวานหอมได้รสเฉาก๊วยแบบเต็มๆแบบพร้อมดื่มสดชื่นมาก อันนี้ก็ไปเจอมาในเซเว่นทุกคนเป็นน้ำเฉาก๊วยของแบรนด์อีฟขวดละ สิบห้า บาทนะ อันนี้คือแบบใหม่มากก็ยังไม่เคยลองเลยเดี๋ยวเอากลับบ้านไปลองกันดีกว่า
เฉาก๊วยขวดใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นนะ ใครๆก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นดื่มน้ำเฉาก๊วย อีฟน้ำเฉาก๊วยหอมกลมกล่อมอร่อยเต็มรสเฉาก๊วย อีฟน้ำเฉาก๊วยหอมกลมกล่อมอร่อยเต็มรสเฉาก๊วยของดีขนาดเนี้ยก็ต้องอีฟก็ต้องอีฟนึกถึงเฉา
คือส่วนตัวกอมนะชอบกินเฉาก๊วยอยู่แล้วแต่เอามาทำเป็นเครื่องดื่มแบบนี้ยังไม่เคยลองเลยพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามทุกคนจะบอกว่ารสชาติคือดีมากหวานกำลังดีแล้วหอมเฉาก๊วยแบบสุดๆเลยสดชื่นจริงๆทุกคนตัวนี้ตัวนี้ข้างในเขาจะไม่ได้มีเนื้อเฉาก๊วยนะ ดื่มง่ายมากเลย
หอมมากเลยอะ
แล้วเคล็ดลับส่วนตัวกำนาก็ว่าถ้าเอามายิ่งกินกับน้ำแข็งเย็นๆแบบนี้นะ สดชื่นแบบคูณสองคูณสามไปเลย ไปลองกันได้ทุกคนอีฟน้ำเฉาก๊วยมีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ราคาขวดละ สิบห้า บาทนะ ไปลองกันทุกคน